หลังจากที่เกมอัปเดตมานะ เพื่อนๆเห็นอะไรหรือเปล่านะครับ เขามีหลุดสปอยมาอย่างหนึ่งนะครับ เออ ถ้าใครอ่านหน้าปกก็น่าจะรู้แล้วเนาะ โอเค อ่ะ อยู่กับเกม Bleach Soul Resonance อีกเช่นเคยนะครับ หลังอัปเดตเข้ามาเนี่ย ก็ไอเซนก็ได้เพิ่มระยะเวลาของตัวตู้กาชาเพิ่มขึ้นไปนะครับ ก็เหลืออีกตั้งวันเนี้ย รวมวันนี้แล้วก็เป็น เก้า วันนะครับ อ่ะ แล้วก็ปฏิทินครับผม อ่า ปฏิทินหายไปแล้ว <laughs> น่าจะมีการเอาไปปรับแก้นะครับเนาะ ก็อนาคตไม่รู้ว่าจะใช่อิจิมารุงินหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย เรามาส่องดูตามร้านค้าต่างๆดีกว่าครับว่ามีอะไรมาบ้างนะ แต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมีหลุดสปอยมาแล้วอย่างหนึ่งนะครับ เออ เดี๋ยวเราไปว่ากันเนาะ อ่า ตัวพวกนี้ก็ยังไม่มีอะไรมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามเก็บๆเอาไว้นะ อันไหนที่มันเก็บได้ก็เก็บๆเอาไว้นะครับ อย่าเพิ่งเอาไปแลกอะไรซี้ซั้วนะครับผมเนาะ เออ เผื่อว่าอนาคตเขาจะมีให้เราได้ทำการเนี่ยแลกของอีกมากมายนะครับผมเนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้นะครับกิจกรรมไอเซนเนี่ยก็โดนขยายระยะเวลาไปด้วยนะครับ อันนี้ต้องแก้ใหม่ปะเนี่ย เออ อ่ะ สามสิบสอง ห้าสิบห้า โอเค ไม่เป็นไร อันนี้ไม่เล่นครับ ไม่ผ่าน <laughs> ขี้เกียจเล่นมันยาก ไม่เป็นไร เอาแค่นี้พอนะครับเนาะ ภารกิจรางวัลผมก็ได้ ฮะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ ขาดแค่อันเดียวครับ ก็ไม่เป็นไรหรอก ขาดแค่อันนี้ไปอันเดียว อ่ะ แล้วก็อันนี้ผมได้ครบหมดแล้วนะ ต่อมาครับ มาดูกันที่ในส่วนของตัวกิจกรรมนะครับ ตรงนี้นะ แน่นอนครับ ตรงนี้เนี่ยขยายระยะเวลาเพิ่ม ก็ต้องมีของให้เราได้แลกเพิ่มใช่ไหม อ่า ซวยเลย <laughs> ไม่ได้เก็บเอาไว้ เออ เออ นะครับ อันนี้คือ โห ต้อง ต้องเก็บประมาณ สี่พัน นะครับ ซึ่งนี่ครับ มีอันนี้มาใหม่ ก็คือเสื้อคลุมที่อิจิโกะสวมขณะหยุดการที่จะ เอ่อ ประหารลูเคียนะครับ มีตาประจำตระกูลของชิโฮอินอยู่นะครับ อา คือชุดไหนนะครับ มาดูกันนะครับ ก็ตอนที่อิจิโกะไปช่วยลูเคียนั่นเองนะครับ ก็มีตาประจำตระกูลของตระกูลชิโฮอินด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย เออ <laughs> อันเนี้ยเหรอ เออ แต่ว่าอิจิโกะมันก็มีชิบะนี่ เออ <laughs> เออ นะครับ นี่เลยนะครับ ชิบะกับชิโฮอินก็เป็นแบบนี่แหละครับ รู้จักกันอยู่ รู้จักกันไหม เออ ไอตัวของโคฮาคุกับโยรุอิจิอะ เออ น่าจะรู้จักกันนะ อ่ะ นี่ครับ ก็เป็นอิจิโกะร่างนี้เนาะ ก็เท่ดีนะ ผมชอบนะครับ น่าจะเป็นอิจิโกะชิไคไหม เออ นะครับ ก็จะเป็นอิจิโกะตัวนี้เนาะ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว skin เข้ามาเป็นตัวแรกเลยก็ว่าได้เนาะ คงไม่เป็นอิจิโกะบังไคหรอก เพราะว่าอิจิโกะบังไคมันเป็นร่างตอนบังไค ผม ผมชอบอิจิโกะร่างนี้มากนะ มัน มันเท่ดีนะ ตอนที่แบบ เออ ตอน ตอนภาคที่ไปช่วยลูเคีย แล้วก็ภาคตอนที่เข้าไปอูเฮกูมันโดใหม่ๆอ่ะ เออ มัน มันเท่มากนะครับ อิจิโกะ <chuckles> แต่บทหลังๆคือแบบมันเป็นตัวประกอบ ผมก็เลย เอ้ย อะไรวะ เออ ก็เลยแบบไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะ เออ เป็นว่า เป็นว่าอิจิโกะนี่คือแบบ อื้อฮือ สู้กิมจอไม่ได้หรอก เฮ้ย เป็นไง อวยกิมจอไง เออ แล้วก็ไทม์ไลน์ตู้กาชาเนี่ย ผมว่าจากเนี้ยน่าจะมีการปรับนะ เออ อิจิมุรุงิน ถ้าได้เข้ามาก็น่าจะเข้ามาตามกำหนดการนั่นแหละเนาะ แต่ว่าตัวอื่นหลังจากเนี้ย ก็ ก็ต้องรอดูนะครับ ก็ต้องรอดูว่ามัน มันจะเป็นยังไงเนาะ หลังจากนี้นะ แล้วก็มันจะเป็นยังไง อันเนี้ยเนี่ย มันน่าจะเป็น skin นะครับ ตรงนี้เนาะ ตาประทับวิญญาณ เฮ้ย ผมได้อะไรมาใหม่ อ่ะ เราก็ได้มาเนาะ อ่ะ โอเคเนาะ หลังจากนี้เพื่อนๆก็ควรที่จะดองนะครับ ดองไว้เลย อันไหนที่ดองได้ก็คือดองไว้ อย่างเช่นอันนี้เนาะ ซึ่งอันเนี้ยเนี่ย ผมก็ไม่ได้ดองหรอก ก็เล่นๆไปงั้นแหละ <chuckles> มันไม่ออกไง ก็เลยเล่นๆไป เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีแล้วก็อยากได้เนาะ ของที่มันแบบ เฮ้ย เราเลือกได้ก็ ก็ดองไว้นะครับ อันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องบริจาคให้มันครบ ห้าสิบ นะ กิลด์ผมไม่ได้บังคับขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้ากิลด์ผมก็เข้าได้นะ นี่เลยนะครับ กิลด์ฮอนโล รับเวลหกสิบนะ อืม ขอ ขอเวลหกสิบสักหน่อยแล้วกันเนาะ จะได้แบบ เออ เอาคนที่แบบเล่นจริงจังหน่อยแล้วกันนะครับเนาะ โอเค ก็ตีกิลด์ตีอะไรพวกเนี้ยก็พยายามตีกันเรื่อยๆนะ ผมก็ตีทุกวันแหละ แต่ไม่ได้สนคะแนนหรอกว่าคะแนนมันจะได้น้อยได้มากนะครับ ขอให้แบบเราก็พยายาม active ตัวเองอะนะครับ มันก็ไม่ได้เสียเวลาเล่นอะไรมากมายขนาดนั้นนะ เพราะวันหนึ่งก็ไม่ค่อยได้อะไรอยู่แล้วนะ สำหรับในส่วนของตัวตรงนี้เนาะ อืม หรือว่าถ้าใครแบบอยากจะเข้านะครับ แต่เวลไม่ถึง ทักมาได้นะครับ ทักมาได้ เดี๋ยวผม ผมทิ้งชื่อผมไว้ให้อยู่ด้านล่างคลิปอยู่แล้วนะครับเนาะ โอเค ไอ้พวกนี้นะครับ เราจะต้องกวาดล้างอันไหนนะ ผมมากวาดล้างเป็นเงินไว้ก่อน นี่ ยังไงเงินเราก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วนะ เป็นเหรียญนะ ผมมีอยู่ประมาณ สองล้านกว่า กวาดล้างอันนี้ไว้ แล้วก็ ผมจะกวาดล้างไปอันนี้ด้วย อันนี้สักสองอัน ต่อวันพอ สามครั้ง แล้วก็มาเล่นทดสอบ ผมจะเล่นหาพวกนี้ไว้ เห็นปะ หาพวกนี้ทิ้งไว้ เออ เพราะว่าไอ้ตัวตรงเนี้ย ยังไงเราก็ได้ใช้อยู่แล้ว ได้อัพอยู่แล้วนะครับ มัน แล้วมันใช้เยอะเวลาเราปั้นตัวใหม่ๆนะครับ และสิ่งสำคัญเลยนะ ในการที่เราแบบจะไต่แบบหอสิบห้านะครับ เราต้อง โห บางทีต้องทำรูน รูนหกดาวนะ เออ ต้องมีการ์ดประจำตัว ต้องแบบอัพตัว damage นะครับ ตัว damage นี่สำคัญ ต้องอัพประมาณเวลเก้าสิบเลยนะ อืม แล้วของก็ต้องถึงด้วย ไม่งั้นเราไม่ผ่านนะ ถึงแม้ว่าเราจะมีตัว support เก่งอ่ะ อืม support เนี่ยมันเป็นตัวที่ มันเป็นตัวที่แบบไม่ต้องปั้นเยอะก็ได้นะ เอามาต่อ combo อ่ะ เราต้องรู้ว่าเราเป็นตัวไหนเป็น damage หลักนะครับ อืม ให้เราโฟกัสที่แบบตัว damage หลักมากกว่านะครับ อย่างเช่นในส่วนของตัวไอเซนใช่ไหมไอเซนก็อุราฮาร่านะครับเนาะแล้วก็โมโมะเห็นเปล่าโมโมะเนี่ยเราก็แทบไม่ต้องไปปั้นก็ยังได้เลยครับเออ มันไม่เกี่ยวว่าเราแบบโอ้โฮ ตัวนี้เราปั้นนิดเดียวเว้ยลงหอได้นะเออ เราไปดูไส้ในแล้วดูพลังดิ <chuckles> บท C เท่าไรนะครับการ์ดในส่วนของตัวประทับคอเราปลดไปเท่าไรนะ แล้วก็อยู่ที่ฝีมือด้วย <chuckles> ส่วนตัวผมอะเล่นไม่ค่อยไหวหรอกเพราะว่าฝีมือผมมัน มันไม่ค่อยเก่งนะครับเกมแนวนี้ ถ้าเป็นแบบ Turn based อะไรพวกเนี้ยเออเรายังพอเล่นได้แบบ ง่ายๆอยู่แต่ว่าอย่างเงี้ยเราต้องแบบปัดป้องต้องจับจังหวะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เวลเก้าสิบเดี๋ยวผมเวล ไม่ได้เล่น level เจ็ดสิบแล้วเออก็แบบจะเอามาต่อ combo กับไอเซนไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปปั้นตัว เอส อาร์ หรือว่าตัว เอส เอส อาร์ ที่มันไม่ได้ใช้เท่าไรนะครับ เออเนี่ยผมก็โคมามุระผมก็ ยังไม่ได้เอามันปั้นมาเพราะว่าไม่รู้จะใช้หรือเปล่า ก็เลยประมาณนี้แหละเห็นเปล่าเบียคุยะผมก็ยังไม่ได้ปั้นเลยขนาดแบบ มีประทับเนี่ยสามใบแล้วนะเออ ดูดิ นี่นะไป ดูนี่มันเป็น off เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันก็จะบวกแบบเยอะมากๆนะเพราะว่ามันอิงจากในส่วนของตัว status ของเราเนาะ นะครับ นะอย่างเช่นโมโมะเห็นเปล่า หมื่นเจ็ดพัน อย่างเงี้ยเห็นไหมตัวนี้พลังโจมตี สองพัน ป้องกัน เอช พี อยู่ที่ หมื่นสองพัน แล้วเปรียบเทียบกับไอเซนนี่เห็นไหมมันต่างกันต่างกันไม่ไม่เท่าไหร่นะถ้าตรงเนี้ยก็แค่ต่างกันแค่ สองพัน เองนะ สองพัน กว่าแต่ว่า พลังเนี่ยมันต่างกันมากเลยนะเออเพราะฉะนั้น status มันก็สำคัญนะ หมื่นหกพัน ไอเซน หมื่นสี่พัน <chuckles> เออมันแล้วแต่ว่าเราจะเน้นค่าไหนพลังโจมตีเนี่ย สามพันหกร้อย นะไอเซน สี่พันสามร้อย แต่ว่าไออุราฮาร่านี่คือ damage มันต่างกับไอเซนแบบเวอร์เลยนะเห็นเปล่าเออเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว support มันก็ มันก็ปั้นเอาแค่แบบ skill อะ ไม่ต้องเอาแบบให้มันเก่งขนาดนั้นหรอกเนาะโอเคนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือการที่เราเนี่ย อัพ rune นะ rune หกดาวนี่คือมันมันต่างกับห้าดาวฟ้ากับเหวนะอย่างเช่นตรงนี้เห็นเปล่า เนี่ย rune ถ้าเป็น ห้า ดาวปกติใช่ไหม มันก็จะมีแค่นี้เนาะ ก็จะเป็นแค่แบบใส่เซตใช่ไหม อ่า แต่พอเราได้ตรงนี้มานะครับ เห็นเปล่า ส เสริม skill สนามเสริมแกร่งสุดขั้น หนึ่ง เห็นเปล่า เนี่ย skill สนามเพิ่มสร้าง damage เพิ่มขึ้นนะครับ เห็นเปล่า แล้วก็ไอเซนอย่างเงี้ย อ่า ไอเซนจะเห็นชัดหน่อย อ่า ตรงนี้เห็นเปล่า skill สนามเสริมแกร่งเนี่ย skill สนามสร้าง damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับ อืม คือไอเซนมันเน้นแบบ skill สนามอยู่แล้วอะ แล้วเรามีการ์ดอย่างเงี้ยอีกอะ มันมี rune อย่างเงี้ย เห็นเปล่า อันเนี้ยมันไม่ได้บวกอะไร แล้วก็มาดู เนี่ย ถ้าเราเจาะนะครับ เห็นเปล่า อันเนี้ยโจมตีปกติ อันเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไร เราต้อง เราต้องคัดทิ้งไปนะครับ ถ้าเราแบบว่าไม่ได้เป็นสายที่แบบเติม หรือว่าเราไม่ได้เป็นสายที่แบบมีของเยอะน่ะ มันทำได้ไม่กี่ชิ้นหรอก เพราะว่ามันจะแลกจากตรงนี้เนาะ อ่า ตรงนี้นะครับ แลกได้ สามสิบ นะครับ อืม ไม่รู้มันรี มันรียังไง แต่ว่าผมอะเล่นช้าไป รอบแรกผมไม่ได้ ผมไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้กดมั้ง เออ ผมมากดอีกครั้งหนึ่งได้ สามสิบ ใช่ไหม แต่ว่าทำไมผมทำได้ สี่ อันวะ เออ ก็งงเหมือนกัน ทำไม หนึ่ง สอง สาม สี่ มันใช้อัน มันใช้หนึ่งเท่าไร พัฒนา ปล่อย อัปดาวนี่ อัปดาว เอามาใช้อันหนึ่งอะ สิบ เนาะ แต่ว่ามันหาได้เพิ่มกว่านี้อีกเนาะ ก็มีแหล่งอื่นๆด้วยนะครับ ก็พยายามทำตัวเป็นตัว damage นะ ตัว support อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันมากมายเนาะ สำหรับการที่เราอัปของพวกนี้เนาะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ